เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคแล้วก็พี่ปาราฟาเอลที่เดิมนะฮะก็อยู่ในซีรีส์ที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอดบนเกาะสูงจ๊าดๆภาค2ซีซั่น2เองนะครับก็เป็น EP ที่ 3 แล้วเองนะครับผมนะฮะที่เรามาเล่นเอาชีวิตรอดบนเกาะสูงจ๊าดๆนี่นะครับผมนะฮะก็ใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ใช่แล้วค่ะ โอ้ย อืม
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบต่อไปด้วยกันนะครับมุ่งหน้าสู่2ล้าน
อืม
subscribe เลยนะครับผมนะฮะ
ได้
ของพี่ปาก็นั่งมุ่งหน้า100,000 sub นะโอเค
ใช่ พี่แซม
มาดูครับมา
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ฮะว่าไง กำลังจะบอกเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มต้นไม้แล้วก็ฟาร์มข้าวสาลีกำลังโกสมาลากาฉามีเองนะครับผมนะฮะ
เนี่ยใช่ แล้ว
แต่เป็นฟาร์มข้าวสาลีที่ไม่ใช่ฟาร์มธรรมดาแน่นอนครับผมระดับพวกเราเลยนะฮะก็จะเป็นบ้านแบบบ้านฟาร์มเขาเรียกว่าอะไรป่ากันหันลมอะประมาณนั้นไหม
อืม
คล้ายๆกันนะประมาณนี้พี่ปา
แต่ถ้าจะกังหันลม มัน
มันยากอ่ะเดี๋ยวเพื่อนต้องหันหน้าทางนี้นะครับหันหน้าทางนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟาร์มทุกคนไม่เข้าใจโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะพี่ปาพี่มอบหน้าที่ปาเดี๋ยวมาปาไปหาดินเพิ่มไหมเพราะเราจะทำการปูฟาร์มแบบปูพื้นอ่ะปูพื้นแบบยาวๆฟาร์มต้นไม้อะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อ่าฮะได้แต่เราจะปูพื้นยาวๆแบบโอ๊ยขอโทษปูพื้นยาวๆตรงไหนอะตรงนี้เหรอหรือข้างบน
พี่มีบล็อก นี่ ไม่ปูแบบ นี่บนเนี้ยอันเนี้ยตรงนี้บนนี้จะเป็นฟาร์มต้นไม้โอ๊กเราตรงนี้
หรอ
เข้าใจไหมเอานี้ไปปาเอาดินไปแล้วก็เอาหญ้าไปปลูกนะฮะเพื่อที่จะแบบหญ้าเขียวสะอาดอะไรประมาณนี้นะ
โอเค อือฮึ
โอเคทุกคนก็อย่าลืมนับคะแนนแล้วกันนะครับว่าวันนี้ใครจะตกเยอะที่สุดนะฮะโอเคพี่ว่าพี่นี่น่าจะหนึ่งในนั้นผมคงทำกล่องครับตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่การไม่เสียนาฬิกา
เสียเวลา
ทำหมดเลยแล้วกันฮะ พี่ปาจะมีหน้าที่ทำอะไรฮะวันนี้ทำฟาร์มต้นไม้แล้วกันเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเอา วันนี้ก็จะ ทำฟาร์มต้นไม้ขุดดินก่อนอย่างแรก
ของพี่ปา ของปาโอเคของปาทำฟาร์มต้นไม้ของผมจะเป็นฟาร์มข้าวแล้วกันนะบ้านเลยเชฟวางงี้แล้วก็วาง1
อืม
2 3อย่างนี้ นี่จะเป็นเอามันติดหัวด้วยว่าผมลืมไปทุกคนครับก่อนนี้เราจะทำเป็น ปลาเกาะไอ้ข้างบนหัวพี่เนี่ยปลาพยายามแบบ
แล้วว่าเราทำ ต่อได้ไหม
ทำไกลหน่อยนะ
ไม่เราเคลียร์เกาะข้างบนเสร็จแล้วเราไปทำข้างล่างดีกว่ามันจะง่ายกว่ามันจะไม่มั่วด้วย
ต่อยังไงดี ก็ได้นะน้องจัดการเลยเดี๋ยวพี่ทำบ้านก่อนแล้วกันนะ
โอเค ถ้างั้นน้องเคลียร์เกาะข้างบนแล้วกัน
1 2 จะไปฮะปลาเคลียร์ทุกอย่างเลยนะฮะเคลียร์แบบพื้นที่หมดเลยโอเคผมกระโดดอะไรของผมนะ1 2 3 4ผมทำเป็นบ้านทุกคนครับทำเป็นบ้านทุกคนเข้าใจไหมเป็นบ้านนะครับทุกคนเป็นบ้านเลยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้จะวางประตูแล้วกันนะโอเคเชฟโอเคประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นทางเข้าทุกคนนะเป็นแบบมันไม่เชิงว่าบ้านทุกคนมันคือการหลังกันหันลมใช่ไหมใช่ครับ
ไง โอ้อันนี้มันเป็นบล็อกน้ำผึ้งนะพี่แซมตรงเนี้ย
มันเรียกการหันลม ใช่ข้างบนหัวเนี่ยตรงนี้ที่ปลาอยู่นะครับเป็นบล็อกน้ำผึ้งทุกคนนะบล็อกน้ำผึ้งมันทำอะไรได้อะทุกคน หรือว่ามันทำให้กินได้ไหม
เนี่ยพี่แซมเอาให้น้องๆดูเนี่ยบล็อกน้ำผึ้ง
ทำยาเนี่ย ไหนเฮ้ยน้องโยนมันยังไงวะ เนี่ยทุกคนเนี่ยพอมันยืนแล้วมันเหนียวๆได้ป่ะนะ
ใช่มันจะหนืดหนืด
มันหนืดๆอ่ะ มันกินได้ป่ะลองขี้ขวากินดิไม่ได้อะทุกคนหรือว่ามันเอาไปป
แง่แกะ อุ้ยเสียดายแกะอะ
รุงยาปรุงนู่นปรุงนี่
ทำให้แกะลงมา
แก ปลาต้องทำไอ้นี่พี่มีรั้วอยู่ ปลาเอามันลงมาไหม ไอ้เจ้าแก่ที่มันอยู่ในโลกมนต์ปะเนี่ย เจ้าแก่คุยกับฉันก่อนโอ้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวแกะ อ่ะนี่ไง นี่ไงแกะ
ไม่ใช่คนละเจ้าแก่คนละเจ้าแก่
พี่แซมแกะลงไปแล้ว
เอาจริงเหรอ
อืม
มาเนี่ยปลารู้สึกมีเชือกนี่ใช่ไหม
อืมพี่
เอาเชือกมาหน่อย
แซมมีอันนี้ใช่ปะ มีถังน้ำปะ
พี่ก็ปล่อยมันไว้เงี้ยเดี๋ยวมันก็อยู่แถวนี้ ถังน้ำพี่ถังน้ำรู้สึกอยู่อ๋อมีอันนึงมีอันนึง
โอเคถ้างั้นน้องจะอุดน้ำข้างบน
มา เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วผมจะอันนี้ทำไมวะเนี่ย ผมจะไอใช้ไอ้นี่ทำไมอ่ะเขาเรียกไงนะผมจะใช้คับประตูเพิ่มทำไมวะเนี่ยมาทำบ้านตอนนี้ไม่ได้มีทั้งหมด2บ้านตรงนี้จะเป็นกลางถังนี้เป็นบ้านนะทุกคนเข้าใจไหมฮะไม่เข้าใจโอเคเราทำต่อให้ดูแล้วกันนะครับให้ทุกคนเข้าใจนะฮะแล้วทุกคนไม่น่าจะเข้าใจแน่นอนเพราะผมพูดขนาดนี้โอเค
อืม <laughs> ไม่เข้าใจ โอเค
วางไว้นี่ไปชึบเรียบร้อยทุกคนครับทุกคนคิดว่าทุกคนอยากให้มี
เคลียร์ข้างบนก่อน
EP 4ไปไหมครับตอนนี้ผมคิดอยู่นะว่าผมจะสลับลงกันแล้วกันนะครับแบบว่า เดี๋ยวผมจะลงคลิปเนี่ยไอเอาชีวิตรอดสูงจัดอีกทีน่าจะเป็นวันจันทร์หน้าไม่ก็วันพฤหัสนี้เองทุกคนครับแต่วันนี้ผมลงอังคารเนี่ยที่ผมลงวันนั้นอันนี้วันนี้วันอะไร
อืม
วันนี้ลงพุธใช่ไหม
วันนี้วัน ฮะ
วันนี้น่าจะลงวันพุธหรือวันอังคารวะวันนี้ลงวันสักวันนะครับทุกคนนั่นแหละนะฮะ
มันต้องมีสักวัน
ก็ ผมกำลังหาเวลาลงทุกคนนะว่าคิดดูว่าจะลงวันไหนทุกคนอยากให้ผมลงคลิปเนี่ยทุกวันไหนนี่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะเพราะปกติเนี่ยผมจะลง เอาชีวิตรอด หรือซ่อนแอบเนี่ยซ่อนแอบจะลงทุกวันทุกวันอะไรนะทุกวันเสาร์นะ
ค่ะ
ผมของผมนะซ่อนแอบทุกวันเสาร์นะครับแล้วก็ เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงทุกวันอาทิตย์นะครับแล้วก็โลกมนทุกวันอะไรนะทุกวันศุกร์ใช่ไหม นะครับทุกวันโลกมนทุกวันศุกร์อะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
ก็อยากให้ผมลงคลิปเอาชีวิตรอดศูนย์จัดวันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับแล้วก็ช่องพี่ปานะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะครับช่องเกี่ยวกับทำเบื้องหลังโลกมนใช่ไหม
ใช่มีเบื้องหลังอยู่นะคะ
หลายคนอยากเห็นเรื่องหลังก็สามารถไปดูได้นะครับโคตรฮาบอกเลยนะฮะมีทั้งหลุดและขำ
ก็
บาบานานาแน่นอน
เสร็จเรียบร้อย
นะครับ โอเค ไอ้แกะทำอะไรบ้างนะฮะยืนอย่างเดียวเลยไอ้แกเนี่ยอ่ะ
ไหน
เป็นนะผมขอคิดว่าทำไงดี
<laughs>
ผมคิดว่าผมต้องเจาะตรงนี้เพิ่มทุกคนครับ ป่าพี่ว่าเราไม่มีบันไดขึ้นว่ะเดี๋ยวนะผมขอทำทางขึ้นก่อน
อืม พี่แซมน้องควรที่จะฟาร์มทำฟาร์มต้นไม้ต่อจากตรงไหนดีอ่ะ
ต่อจากเกาะไหนก็ได้น้องลองคิดดูนะ
อืม
พี่ว่าเกาะต้องไปทำต้นไม้โอ๊กก่อนไหมไอโอ๊ก dark oak ตรงนู้นอ่ะ
โอ๊กเหรอโอเคนะ
ใช่ dark oak อ่ะ dark oak ตรงนู้นอ่ะจำได้ไหมมันจะมีต้นหนึ่งเห็นไหม
อ่า อ๋อเราขยายใช่ไหมได้เลย
น้องลองดูต้นนั้นดูต้นนั้นพี่ว่าน่าจะดี <coughs> ใช่แล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
พี่ว่าน้องควรขยายต้นโอ๊กต้นนั้นแหละ dark oak ตรงนั้นแล้วพี่ก็ฆ่าตัวตายก่อนละกันเนื้อ
ป้าพี่แซม
เออ
ตายแล้ว
วัก ได้พี่หนึ่งคะแนนแล้วป่ะพี่ตายหนึ่งรอบแล้วคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ไม่แบบ
เอ๊บ
ไม่รวมคลิปอื่นนะทุกคนครับคลิปนี้ผมได้1คะแนนแล้วผมตาย1คะแนนไม่ใช่ได้ดิ
เอ๊บ
โอเคผมต้องต่อตรงนี้เพิ่มทุกคนครับต่อตรงนี้เพิ่มแล้วก็ต้องเพิ่มระยะตรงนี้เป็น1 บล็อกตรงนี้โอเคสวยงาม
เอ๊บโอเค เออ
โอเคแล้วก็ตรงนี้ด้วยครับทุกคนทำให้มันสวยๆนะฮะออกทรงกลมๆหน่อยเหลี่ยมๆนะฮะ
ยังไงดีอ่ะ เราจะอุดน้ำตรงนี้
ไปถึงพี่ปาคนเหลี่ยมเลย
เอ้ย
ชึบแล้วก็เอาตรงนี้ออกนะครับ
เราจะอุดน้ำก่อน
ขนตรงนี้ออกโอเค แล้วก็วางไอ้นี่ ชึบชึบชึบสวยงามแล้วก็วางไอ้นี่ออกนี่อย่างนี้ทุกคนครับแล้วก็1 2 3
โอเค
4 4แล้วกันแล้วก็ตรงนี้อ๋อตรงนี้ก็เอ้ยไม่ต้องอะไรผมก็ได้งงหมดแล้ว
อืม
ชึบตรงนี้กำลังสลืมสลือกำลังคิดอยู่ว่าทำไงดีชึบชึบ
น้องจะอุดน้ำหมด
1 2 3แล้วก็นี่โอเค
นี่แน่
ผมว่าน่าสวยนะครับตอนนี้เนี่ยครับทุกคนเป็นรูปเป็นร่างนะฮะข้างบนเนี่ยจะคล้ายๆหอนาฬิกาทุกคนนะมันจะเป็นใบพัดกังหันลมทุกคนเคยเห็นไหมกังหันลมนะฮะน่าจะเคยรู้จักกันนะพี่ว่านะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันโอเควางงี้ก็วางงี้เรียบร้อยอันนี้คือบ้านของเราทุกคนครับ เป็นบ้านฟาร์มนะทุกคนนะเป็นบ้านฟาร์มทุกคนครับเราก็ต้องเลยมาบล็อกหนึ่งตรงนี้โอเคประมาณนี้ โอเคพี่ป้าถึงไหนของพี่ป้าเนี่ย
อืม ตอนนี้กำลังจะขยายเกาะ
ถึงไหนแล้วฮะ ขยายเกาะใช่ไหม
ฟาร์มต้นไม้โอ้
ได้เลยผมกำลังดูว่ามันจะต่อโอเคเราต้องต่อเหมือนเดิมนะทุกคน1 2 3ตรงนี้ฮะชึบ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 โอเคตรงนี้ออกถ้าฝั่งนู้นฝั่งนี้เท่ากันทุกคนครับผมเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเท่ากันนะฮะต้องคอยดูตลอดนะฮะ โอเคฝั่งนี้
ดินตกไหมนะ
ชึบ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 
เออ
โอ้ยก็วางงี้ชึบโอเค
โอ้ต้องหาดินจำนวนหนึ่งเลยนะพี่แซมรู้ไหมเนี่ย
น่าจะสวยงามอารามแท้ ใช่หรอใช่ต้องใช้ดินวีมากเลยนะปลาในการทำอ่ะ
แต่น้องว่านะ
เดี๋ยวผมทำผิดป่ะทุกคนไม่ทำผิด
น้องว่าจะทำให้มันประหยัดดินดีกว่า
ได้เลย ประหยัดดินก็คือทำยังไงอ่ะ
ก็
เราจะเพาะปลูกดินแหละ
จะปูเป็นหินไปก่อนเสร็จแล้วก็ทำเป็นดินแบบคือเป็นเฉพาะที่ปลูกต้น้ไม้มันจะประหยัดกว่าเยอะ
ได้ ได get ก็คือปูเป็นหินไปเลยใช่ไหมแต่ก็แบบเอาดินเฉพาะจุดที่นั้นก็พอใช่ไหมโอเคสวยงามแต่ว่าดินความจริงเราไม่จำเป็นต้องใช้เปลืองเราไม่ต้องกลัวเปลืองนะเพราะว่าดินบ้านเราไอ้ดินหินไอ้พวกเนี้ยมันเยอะมากนะครับเพราะว่ามันมีหลายเกาะทุกคนครับเป็นเกาะ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่
infinity นะฮะอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรกับเกาะนั่นเองนะครับอยู่ที่เราจะประดิษฐ์ยังไงให้มันดูมันสวยงามไหมทุกคนเข้าใจไหมฮะน่าใจนะประมาณนั้นแหละครับทุกคนไปวางงี้ไอ้เจ้าแก่ทำอะไรวะฮะเจ้าแก่ช่วยรายงานเราไหมฮะเจ้าแก่ไม่เคยช่วยเราเลยอ๋อเจ้าแก่นะเจ้าแก่ขี้โกงขี้โกหกเจ้าแก่
อืม โอ้ย เอา
เดี๋ยวผมกำลังคิดว่า บ้านหลังนี้นะผมทำเป็นเกี่ยวกับที่เก็บของแล้วกันนะทุกคนนะเก็บฟาร์มแบบฟาร์มข้าวนะ
อื มโอเค
คือฟาร์มข้าวฟาร์มพวกแตงโมเราจะแยกกันนะครับทุกคนเราจะไม่รวมกันนะผมคิดว่าถ้ารวมกันมันน่าจะไม่สวยเท่าไหร่นะเลยครับทำแยกหน่อยเพราะจะได้มีหลายๆอันในการทำหินผมหมดไวมากเลยอ่ะ
เจอ emerald ด้วย
จริงหรอเก็บไว้ที่ขุดเหล็กอยู่ที่เกี่ยวกับปลาใช่ป่ะรู้สึกใช่ไหม
ที่ขุดเหล็กอยู่กับน้องค่ะ
ใช่แล้วทุกคนครับผมหิวหายเดี๋ยวผมจะตายแล้วทุกคนนะ <laughs> ไหนตรงนั้นมีเพชรใช่ไหมเดี๋ยวผมฆ่าตัวตาย2
อ้าวเจอเพชรด้วยนี่หว่า เดี๋ยว
คะแนนแล้ว
โอเค
มาพี่ตายแล้วอะ
อ้าวพี่ตายบ่อยจังเลย
เรานะฮะเรามาทำตรงนี้ต่อทุกคนครับมาวางหินเพิ่มไว้วางไม้เพิ่มหน่อยครับทุกคนอย่างนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้ออกชึบ
อืม โอ้ยน้องจะ modify เกาะยังไงดีอ่ะ
สวยงามแล้วก็ 1 2 3เอาตามสไตล์ตัวเองเลยปาแบบตามแบบยังไงก็ได้ฮะให้มันดูเหมือนว่าเป็นกรอบไม้อะไรประมาณนี้นะ มากที่สุดประมาณนั้นก็พอพี่บอกเลย
มากที่สุดอะนะ
พี่กำลังตกแต่งเพิ่มอยู่ตรงนี้นะฮะตามตกแต่งมาแบบ
โอเค
ให้มันดูแบบเป็นบ้านฟาร์มจริงๆทุกคนครับบ้านฟาร์มทุกคนไม่เข้าใจใช่ไหมฮะกำลังทำอยู่นะฮะทุกคนรอสักครู่นะฮะอย่าเพิ่งนะฮะแล้วก็อย่างนี้ฮะก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ขุดตรงนี้ออกนะทุกคนไม่รู้วางเพื่ออะไรนะเพราะว่าผมมันต้องวางให้ไม้มันสวยๆนะฮะไม่ใช่อะไรนะฮะแล้วก็
เอออะ
ประมาณนี้ทุกคนนะประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ พี่แซม
เฮ้ยปลาตัวอะไร
พี่แซมน้องล
ปลาตัวอะไร
พี่แซมพี่แซม
ฮะ อ๋อน้องโดนนั่นแน่เลยอ่ะโดนไอ้นั่นไอ้ตรง Ender อ่ะใช่ไหม
พี่แซมช่วยด้วย
อ้าวพี่ปลาตายทุกคนนะพี่ปลาตายเยอะแล้วนะฮะไม่ใช่หล่นนะทุกคนต้องนับตายด้วยนะฮะนับหล่นอย่างเดียวไม่ได้ครับทุกคนผมทำผิดทุกคนนับสักครู่นะฮะ
พี่แซมไอ้ฟาร์มโอ๊กมันยากอ่ะมันมีตัวนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ น้องต้องเปลี่ยนที่เลยไหมหรืออะไร
เปลี่ยนที่ดี
ได้น้องต้องเปลี่ยนที่น้องปลาต้องเปลี่ยนที่นะฮะ
โอ้ โอ้น้องเสียโอ้
ชึบ
my god
น้องใส่ใจ ชึบผมต้องวางเดี๋ยวผมกำลังคิดนะทุกคนว่าผมนี่
โอ้น้องต้องเสียดินอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวหาดิน
วางถูกโอ้ยเจ็บอีกแล้ว
ใหม่ก็ได้
เจ็บจังเลยชึบอย่างนี้โอเคแล้วก็ถูกนี้ออกขุดตรงนี้ออก
ทำก่อให้มันสวยเหมือนเดิม
ปลาเกาะเรานี่เป็นเกาะแดนสวรรค์เนาะ
ใช่ใช่แล้ว
ใช่แล้วเกาะเราเป็นเกาะที่สวยที่สุดในปัตตภี
เฮ้ น้องว่าเกาะแบบนี้มันก็สวยอยู่แล้วน้องไม่อยากเปลี่ยนแปลงเกาะนี้เลยอะ
ตรงนี้ออกโอเค แล้วก็ทำให้มันสวยกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งให้มันสวยกว่าเด
อ้าวว่าผิดิ
ม
ใช่ไง แค่ตกแต่งขยายเพิ่มไงประมาณนี้นะ
อืม
คือเรือมันก็จะไม่คือเรือทุกคนคือเรือแปลว่าอะไรครับทุกคนคอมเมนต์ด้วยครับผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเราใบไม้มาชึบชึบโอเคประมาณนี้แล้วก็ชึบ โอเค
โอเค
อย่างนี้สวยงาม
เอ้า
โอเคได้ใจได้ใจ
อ่า
ได้ใจก็คงบอกฮู้เธอกินข้าวไปก่อนฮึบ
<laughs> อื
โอเคสวยงามอยู่ครับทุกคน
มยังไงดีเนาะ
1
ฝั่งนี้แล้วกัน
2 3 4ฮึบฮึบ อ๋อ ผมว่านะประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะใช่ไหม ใช่ไหม
อืม หนึ่ง
ทุกคนครับทุกคนคิดว่า
สอง สาม
ประมาณนี้โอเคไหมฮะพี่ปาว่าโอเคไหม พี่โอแล้วนะ
ไหน โอเค
ประมาณนี้น่าจะโอเคละโอเคขึ้นเยอะนะฮะประมาณนี้โอเคเราไปเราก็ต้องเอาใบไม้ออกนะครับเพราะว่าเราไม่ใช้ใบไม้นะกรรไกรอยู่ไหนกรรไกรตัดเล็บนี่ขุดเล็บหมดเลย
กรรไกรตัด ในไหมคะมันมีกรรไกรกัดตัดเล็บด้วยเหรอ
โอ้ยค้าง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 อุ้ย ไม่มีเพราะเราไม่มีเล็บเราเป็นมือสี่เหลี่ยมนะฮะ โอเคประมาณนี้น่าจะโอเคนะทุกคนความจริงผมต้องวางเฮ้ยจะไปเดี๋ยววางไปเดี๋ยวครับทุกคนโอเคประมาณนี้สวยงาม ต่อไปเราก็ต้องทำให้มัน ลอยขึ้นนะฮะทุกคนเฮ้ยไม้ผมจะหมดนะทุกคนผมต้องลงไปเอาไม้เฮ้ย ไม้ในกล่องบ้านเรามีไหมป่ามีใช่ไหมรู้สึก
อะไรอ่ะ มีอยู่นะ
ใช่ไหม ในกล่องบ้านเราจะมีไม้นะทุกคนไม้ดูไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหนนี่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  ถือโอ้โหมีอันเดียวเองอะลองเดี๋ยว
โอเค อืม
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เฮือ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 
เอา
ทุกคนครับตอนนี้มันมีเกมหนึ่งฮิตในเฟซมากเลยนะชื่ออะไรนะคอนมาสเตอร์ใช่ป่ะนะ
ไม่ใช่คอนวัตเตอร์
ตอนนี้มันกำลังฮิตนะทุกคนมีใครเล่นไหมฮะไอเกมคอนมาสเตอร์ไอเกมทำลายมิตรภาพเพื่อนอะ ผมเลยทุกคนครับใครที่มีเพื่อนผมในเฟซอย่ามาตีบ้านผมนะ ผมโกรธนะผมลบเฟซออกจากเพื่อนเลยอะอันนี้
โอ๊กอะไหมโอ๊กอันสีดำอยู่ไหนอ่ะ
ต้นไม้โอ๊กสีดำอยู่รู้สึกอยู่ก็หยุดเนี่ยมาลองดูในกล่องน่าจะมีนะพี่ว่านะพี่เดาเอา
มีอันนึงอ่ะ
ชึบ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 
มันต้องใช้สี่อันอ่ะ
เราค่อยคุยที่หลัง ผมต้องทำบันไดขึ้นด้วยนะ
พี่แซมน้องต้องตัดต้นนี้ทิ้งก่อนอะแล้วค่อยสร้างปลูกใหม่เออ
สี่อันใช่ไหม ต้นไอ้ต้นนั้นโอ้ตกใจนึกว่าจะต้นบ้านต้นไม้พี่นะถ้าเป็นบ้านต้นไม้พี่นี่ตกใจเลยนะ1
<laughs>
2 3 4
ถึงเวลาเจ้าต้องไปละ
ตีไม่ตกใจเลยเว้ย1 2 3 4ถ้าปลาอยู่ปลาบอกพี่แซมน้องต้องตัดต้นไม้พี่อยู่ <laughs> ต้นไม้บ้านต้นไม้พี่อ่ะ
<laughs> คือน้อง
พี่สร้างตั้งนาน
น้องขอตัดได้ไหม
น้องจะไปตัดเฉยๆไม่ได้ไม่เอา
ไม่
ไม่เอา
สักนิดนึงอะ
เออไม่เอาไม่ต้องตั้งนานน้องไปตัดต้นไม้พี่ไม่ได้
ยืมยืม ยืมเดี๋ยวปลูกให้ใหม่
พี่สร้างตั้งปีหนึ่งอ่ะตอนนั้นอ่ะโอ้ดูไปกว่าจะโอ้คิดดูกี่ปีนะฮะทุกคนในชีวิตจริงครับกว่าจะปลูกต้นไม้ได้ต้นหนึ่งเนี่ยฮะ
โอ้ เฮ้ย
ทุกคนอย่าทำลายธรรมชาตินะฮะ
เครียด เออแต่ต้นไม้ บางต้นทุกต้นเนี่ยคือมัน
เป็น10 ปีก็มี
มีอายุที่ยาวนานมากนะคะ
ใช่ฮะเหมือนพี่ปาก็อายุยาวนานนะฮะโอเคละ
พอพอพอคือต้นไม้เนี่ย
นี่ ว้าวตก
มันสามารถดูปีได้นะคะตรงที่แบบว่า
นี้เหรอ ปีเกิดเหรอมันปีเกิดนะ
ไม่ใช่ดูปี
ว่าอายุ
ของไม้อ่ะเข้าใจไหม
ปีเกิด อ๋อปีไม้
เนี่ยมันจะเห็นไหม
ไม้ไหนฟอร์เกมเมอร์เหรอ
<laughs> อุตส่าห์โอ้ยไม่เล่นแล้วน้องๆพี่อุตส่าห์เผยแพร่ความรู้ให้แต่พี่แซมดันขัดขวางโอ้เครียดว่ะ
ผมไม่เล่นเดี๋ยวมุกนี้หาเกินไป อะไรพี่ก็เผยแพร่ความรู้เผยแพร่ด้วย
ไม่ใช่นี่สามารถดูปีได้ตรงนี้นะคะมันจะนับ1
ปึ๊บ
2 3 4 5 6 7 8
จริงเหรอ
เนี่ยต้นไม้นี่ก็จะ8 ปีนะคะนี่ต้นนี้
เฮ้ยมันนับด้วยเหรอป่ะเฮ้ยทุกคนอยากได้ความรู้ดูช่องปานะอยากได้ความรู้สาระดูช่องผม
ใช่
พูดง่ายเดียวง่ายง่ายดิ โอ้ยตก โอ้ยปาไม่ต้องการบล็อกเพิ่ม
พี่แซมก็ทำสิ
โอ้ย ไม่หนึ่งนะครับทุกคนครับผมขอเตรียมการสักครู่นะฮะมาทุกคนครับกลับมาอีกรอบนะผมกี้ตัดคลิปไปเพราะว่าไปหาอุปกรณ์แล้วก็ทำกว่าจะทำหลังคาอะไรพวกนี้เสร็จมันใช้เวลานานนะไม่ป่าเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคเรามาต่อเลยทุกคนครับมา
มีตรงนี้พี่ทำตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะน้องๆทาง
เราต้องทำจากตรงนี้ อะไรทำอะไร
น้องทำทางเดินไอ้นี่ไงสองทางมันจะได้เดินแบบว่าเออสะดวกสบายไม่ต้องกลัวตกไง
คุยใครอ๋อคุยน้องๆน้องคุยพี่ ได้เลยหนึ่ง ครับ ครับ
พี่แซมอะชอบทำทางเดียวไม่เป็นไร
ได้เลย ตอนนี้ผมกำลังทำไอ้นี่นะทุกคนครับฮอกไกโดนะฮะชึบ
ระหว่างนี้
ไม่ใช่ผมกำลังทำไอ้นี่
รอต้นไม้โตเราทำทางอะ
ผมกำลังทำให้มันดูเท่นะฮะเป็นการหันลมนะฮะที่สุด
อืม
ที่เคยทำมา
ใน
โอเคเราต้องทำให้มันยาวไปชึบ
น้องเริ่มอยากดูบ้านเอ๋ไม่เริ่มอยากดูกังหันลมของพี่แล้วสิ
ชึบ อย่าไปดูเลย พี่ตอนนี้พี่กำลังเสี่ยงอันตรายในการทำการหันลมอยู่ตอนนี้สักครู่นะฮะโอ้โหแล้วโคตรลำบากอะถ้าทำแบบข้างล่างอะทุกคนใต้ล่างอะ
อืม
โอเค
ปุ๊บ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 
ดูไปโตเก่งปากกว่า
<laughs> แต่ดีพี่แซม
<laughs> กำลังจะพูดเลย ตกอีกแล้ววะทุกคนดูดิฮะเริ่มเป็นไงเริ่มเหมือนหอคอยการหันลมแล้วยังทุกคนครับนี่เดี๋ยวแค่วางตรงฝั่งข้างล่างนะโอเคน้องต่อบล็อกขึ้นไปนะขอเป็นบล็อกไม้เลยกันทุกคนครับมา
อื ม
ผมว่าเราต้องทำอันนี้เพิ่ม ต้องทำไอ้นี่เพิ่มนะทุกคนครับนี่ครับมาแล้วก็วางงี้แล้วก็วางนี่โอเคแล้วก็เอานี่มา
ปึ๊บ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  เฮ้ยหมูสเปาด้วยตรงนี้
ชุบ เอาน้อยจังอะ ทำเพิ่มนี่ ผมบล็อกนี้มาแล้วก็ทำเป็นไอ้นี่ stick แล้วก็ทำไอ้นี่เพิ่มโอเคแล้วก็วางนี่แล้วก็บันไดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคแค่นี้นะ
อืม
เดี๋ยวนะผมค้ำมาทำไมวะอันเนี้ย ผมค้ำมาทำไมอะทุกคนครับผมค้ำมาทำไมทุกคนช่วยบอกทีฮะเมื่อครับรู้สิครับค้ำมาทำไมบันไดอะนี่นะครับนี่สิ
ชึบชึบโอเค
นี่โอเคได้พอนะฮะประมาณนี้
ชึบชึบ
ใช้หินแล้วกันนะหินง่ายดิชึบชึบนั่นแล้วมาใช้ไม้ชึบ
ชึบ
ชึบ
เอ้ยชึบชึบตามน้องทำไมอะชึบอ่ะ
ต่างคนต่าง
เออ
ต่างชึบว่ะ
ชึบชึบอ่ะชึบ
โอเคทุกคนครับมาชึบ
ก็ชึบ
เอาชึบต่ออ่ะชึบอ่ะ
เอ้ย ชึบชึบชึบอ่ะ
นี่ประมาณนี้น่าจะเท่นะฮะเดี๋ยวโอเคลงมานิดนึงลงมานิดนึงอู้เกือบตกเกือบตกโอเคต่ออย่างนี้มาแล้วก็นี่
อ่ะเรียบร้อย อืม
ชึบชึบชึบ
อ่ะชึบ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 
โอเคอย่างเงี้ยเฮ้ยไปปักของพี่ไปปักของพี่
ไม่ได้ก๊อปปี้น้องพูดก่อนต่างหาก
โอเคประมาณนี้พอน่าจะโอเคแล้วนะ น่าจะเท่ากันไหมความยาวผมว่าไม่เท่าฮะข้างล่างเล็กไปถึงนิดนึง บล็อกหนึ่งโอเคต่อบล็อกหนึ่ง ชึบ น่าจะได้แล้วมั้ง เพราะฝั่งนู้นมันเล็กไปเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอาแต่ไปเพิ่มสักบล็อกหนึ่งนะฮะ1 2 3 4 5 6 6 1 2โอเคแล้วก็ ตรงนี้เป็น3 4 5แล้วก็เพิ่มมานิดนึงเป็น 6โอเคประมาณนี้
น้อยเดินสะดวก
โอเคฮะกังหันลมเราใกล้เสร็จแล้วทุกคนครับนี่
หุยต้นไม้โตพอดีเลยค่ะ เราทำทางเสร็จต้นไม้โตพอดีเลยนะ
นี่ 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 นี่นี่ปลาโคตรสวยงามพี่บอกเลยกังหันลมเราโคตรจับ
อืมเหรอ
โอเคแล้วก็ชึบ
โอ้ยน้อง
ต่อนี้มาเป็นมึงบล็อก
น้องต้องการต้นไม้โอ๊ก
โอเค เสร็จแล้วครับ
dark oak เพิ่ม
เอ้ยยังไม่เสร็จดิ ของพี่จะเสร็จแล้วป่ะพี่เหลือบ้านเจ้าแกะบ้านตรงใกล้ๆเจ้าแกะมันจะมีบ้านหลังหนึ่งเพราะว่าอนาคตจะมีบ้านฟาร์ม monster ด้วยนะฟาร์ม monster อะไรล่ะแบบ spawn monster นะ
อือฮึ
ไม่แน่อาจจะไม่มีอาจจะไม่ทำนะเพราะว่าเคยทำไปแล้วไอ้คราวก่อนนะ
ค่ะ
เคยทำไปแล้วเนาะอีกคลิปเก่าซีซั่นเก่านะฮะทุกคนครับเวลาทุกคนจะหา EP อะไรนะจะหาคำว่าเอาชีวิตรอดเกาะสูงจัดทุกคนต้องมีวงเล็บแล้วก็ตัว i 2ตัวด้วยนะครับให้พูดถึงว่าเป็นซีซั่น2นะ
ใช่
ใช่ไหมทุกคน
ตัวไอสองตัวก็นับไปอ่ะไอสองตัวก็สองก็สองนั่นแหละก็หมายความว่าอย่างนั้น
นะฮะ ใช่แล้วเอ้ยเสร็จแล้วนี่ไงกังหันลมเสร็จแล้วมาดูนี่
อืม
นี่ทุกคนครับเสร็จแล้วฮะมันเป็นใบพัดที่แบบหมุนๆนะทุกคนครับนี่ต่อไปต้องทำบ้านเอ้ยแต่ฝนตกสวยจังเลยเวอร์ชันนี้
อุ้ยสวย เดี๋ยวรอ sapling ของ dark oak drop นะ
นี่เสร็จแล้วครับ
โอ้พื้นที่ใน
แล้วก็ตรงนี้
เอ้ย
เฮ้ย ผ่าบ้านเราปะน่ะ
ไม่คือใกล้ๆบ้านเราเลย
ผมกลัวผ่านต้นไม้มากเลย
ไม่มันใกล้ๆบ้าน
พี่กลัวมันผ่าพี่กลัวผ่าบ้านต้นไม้เรามากเพราะว่าถ้าบ้านต้นไม้เราโดนทีนี่คือแบบนะฮะ
เหรอ
GG ครับทุกคนครับเตรียมย้ายบ้านรอเลยฮะ
โอ้เราต้องรอ sapling drop ก่อนนะคะ
หรือว่าต้องรีบดับเลยอะ ใช่แล้วรอ
อู้แต่ dark oak มันใช้เยอะมากเลย
sapling drop ก่อนนะฮะ ชึบ
sapling ในการปลูกอ่ะอย่างเงี้ยแหละ
ใช่4ต้นไงใช้เยอะนะฮะทุกคนพี่ปาต้องรอ sapling drop
ต้องรอให้ drop นะคะเราได้หนึ่งอันละ
ชึบประมาณนี้ แล้วก็ชึบ ชึบอย่างนี้ชึบ
นี่ต้องปลูกให้เท่าๆกันปลูกฝั่งนี้
ชึบอย่างนี้โอเค ชึบอย่างนี้เอาโกอย่างงี้
ขอให้ได้เยอะกว่าเดิมนะ
โอ้ บ้านเราเนี่ย ยังไงก็ดูจับเนี่ยทุกคนใครดูมาถึงตอนนี้ก็จะบอกด้วยแล้วกันนะครับบอกว่าแบบพี่ครับผมจะดูจบแล้วนะพี่นะตอนนี้มันก็ใกล้จะจบแล้วนะใกล้จะตัด part แล้วทุกคนครับ มาบ้านเรามันระเบิดอะไร
โอ้ ต้องว่าทอแน่เลยมาเยอะเฮ้ยสเกลมาอยู่ในบ้านได้ไง
ว่า ว่ะ สเกลอันนี้มันเล่นลิ้นนะสเกลนอโอเควางงี้
โห นึกว่าหนัง horror
วางอันนี้แล้วก็
โห
เฮ้ยทำไมน่ากลัว
ไม่เดินเข้ามา jump scare ตรงหน้าประตูเลย
เฮ้ย น่ากลัวนะเฮ้ยเสียงอะไรครับเนี่ย
พี่แซมสู้ๆนะ
ตกใจเลยฮะ โอเควางงี้โอเควางงี้ เฮ้ยชึบแล้วก็วางนี่อ่ะชึบเว้ยวางผิดวางผิดโอเคแล้ววางงี้
เดี๋ยวเอาข้าวปลูกข้าวใหม่ก่อน
ชึบ <laughs> จะร้องไห้ทุกคนผมวางผิดบ่อยว่ะวางงี้โอเคสวยงาม แล้วก็หลังคาสุดท้ายตรงนี้เรียบร้อยฮะหลังคาโอเคเราก็ต้องเขาเก็บกวาดที่หลังฮะทุบตรงนี้ก่อน
ชึบแล้วก็
โอเคเรามาทำฝั่งนี้กันชึบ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  สวยงาม ตรงนี้ต่อเป็นไงปลา
อืม
บ้านเทีย
น้องยังไม่ได้ดูใกล้ๆเลยแป๊บนึงนะแต่น้องทำเก็บก่อน
โอ้ยตกอีกแล้วไอ้เก เป็นนะฮะทุกคน
อื
เชิบเชิบ
ม
เชิบ
อันนี้วางใส่นี่
ทวารทันทีทวาร หลังคาเราใกล้เสร็จแล้วทุกคนครับอย่างนี้นี่นี่ชึบ
อืมอันนี้
ชึบโอเค ฝั่งสุดท้ายครับทุกคนบันไดเราไม่พอเอ้ยเดี๋ยวผมรู้แล้วว่าเราคับบันไดมาทำไมนะฮะ
ไหนดูของพี่แซมหน่อย
มาดูโคตรสวยนะพี่บอกเลยผมรู้แล้วเราคับบันไดมาทำไม
ว้า ว
เราคับบันไดเพื่อการนี้นี่นะครับ
สวยจัดจัด
เป็นไงเป็นไงตามชื่อซีรีส์เลยเกาะสวยจัดจัดเนี่ยไม่ใช่
ไอ้มันสูงจัดจัดจ้า
อันนี้เป็น ใช่
ว้าวนี่นี่
คือลือกันคือลือ
โอ้โห
นี่ อ๋อวางเงี้ยเชิบเชิบเชิบ
ตื้อตื้อตื้อ
เชิบ EP นี้พี่สร้างเยอะจัดเลยนะไม่ต่างกันนะพี่ปาก็สร้างเยอะนะผมแล้ว EP หน้าเราต้องมีปลูกฟาร์มเพิ่มต่อนะฮะแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วง
พี่แซมน้องยืมต้นไม้พี่
เดี๋ยวไม่ได้ยืมต้นไม้พี่หรอไม่ได้ฮะใครมาทักเฟซมาอย่าเพิ่งทักเฟซเอ้ย
เอ้ ยไง
มันตีบ้านผมปะเนี่ย ตกใจนะฮะไปตีบ้านผมตอนนี้กำลังระแวงเรื่องบ้านนะผมกำลัง เล่นเกมไม่ได้ไหนทุกคน
sapling drop สักทีเถอะ
เชิบ เชิบเชิบเชิบ
ขอให้
โอเค
drop สักทีโอเค
บ้านเราน่าจะเสร็จแล้วนะ โอเคแล้วเราก็ต้องวางพื้นเป็นสไลด์ไปกันตรงนี้ชึบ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 
drop มาแล้วสองอัน เออ
ผมรู้ผมทำสูงไปไหนนะโอเค
เฮ้ย
อะไรตกอยู่วะทุกคนครับเสร็จแล้วครับบ้านสลับบ้านฟาร์มของเรานะฮะเอ้ยแต่ความจริงมันยังไม่เสร็จนะพี่ปา
ขอให้ drop หืม
พี่ขาดอย่างนึงฮะ
อะไรเหรอพี่แซม
พี่ลืมไปเลย นั่นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปสักครู่แล้วกันนะพี่ปาเพราะว่าเราต้องหา sapling ด้วยแล้วก็ทำฟาร์มตรงนี้เพิ่มเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมา
เนี่ยรอ sapling drop
อีกทีตอนที่ทุกอย่างเสร็จแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ค่ะ
let's go มาครับทุกคนตอนนี้ของพวกเราก็2คนก็เสร็จแล้วนะครับสลับหน้าที่นะฮะ
ใช่
ของพี่ปามาดูของพี่ปาก่อนเลยครับผมเย็ดไข่อันนี้คือป่าไม้โอ๊กใช่ไหมปา
ใช่แล้ว
โอ้กว่าจะได้ขนาดนี้นานปะเนี่ยกว่าจะ drop ทั้งหมด
คือนานนะ
ใช้เวลานานเนาะ
ใช่ถ้าอัดไปคือเวลาเกิน30
อ่าฮะ
นาทีแน่ๆอ่ะ
แน่นอนใช่ไหม
อืม
ไอ้ปลาเห็นตัวนั้นมันยังยืนหน้าเดิมเดิมเลยไอ้โจรเนี่ยเห็นไหม ถือไม้ธนูหน้าเดิมเลยนะฮะโอเคของพี่ปาเนี่ยก็น่าอนาคตน่าจะขยายเพิ่มนะปาเนาะอนาคตนี่
<laughs> ใช่ขยายเพิ่มแต่พี่แซมเนี่ยต้องไปเคลียร์ไอ้ตรงนี้ก่อนน้องถึงจะขยายต่อไปได้
อ๋อ อ๋อมันลอยใช่ไหมตอนนั้น
<laughs> ใช่
เนี่ยมันเปิดหน้ากากแอบมาดูแล้วทุกคนนะมันเปิดแอบมาดู
เอ๊ะดูดูเอ๊ะ
มาดูนะแต่ไปเดี๋ยวเราไปดูของพี่เดี๋ยวมาพี่เดินไม่ได้ฮะตอนนี้พี่หิวมากเลยนะฮะ
ไหนไหนไหน อ๋อ
ชึบโอเคของพี่นะครับเนี่ยผมนะฮะเสร็จแล้วนะฮะจะเป็นหอเกี่ยวกับหอใบเขาเรียกนะกังหันลมนี่นะตอนนี้มันจะหมุนติ้วๆนะฮะตอนนี้เป็นฟาร์มตอนนี้เราไม่มีเมล็ดเราต้องหาเมล็ดมาปลูกนี่นะครับ
อื ม ใช่ค่ะ
นี่
แต่เมล็ดมันไม่ใช่ปัญหาของเราเพราะว่ายังไงล่ะเมล็ดเราเนี่ยไปหาในเกาะอื่นก็ได้นะคะเพราะว่ามีหญ้าเยอะมากเห็นไหมนี่
โอเค ใช่ ใช่แล้วเกาะอื่นก็ได้ครับไม่ยากเลยใช่ตอนนี้เรามี bone meal ด้วยเผื่อเราก็ปลูกดินได้อะไรมาเพิ่มนะฮะประมาณนั้นโอเคก็สำหรับคลิปนี้แล้วกันนะครับถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับก็คราวหน้าอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับEP
ใช่ค่ะ
หน้าก็สามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังแบบเป็นความคิดเสริมได้เองนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับผม
อืม ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์ด้วยครับ มา
โอ๊ยโอ๊ยอย่า
บ๊ายบายพี่ตีพี่ตายอีกแล้วไอ้เค
เย่ <laughs> เหลือครึ่งหัวใจไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายครับ